ไป แอล เอ มาค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็สนุกสุขสันต์ค่ะ ขออภัยด้วยค่ะ
ไม่เป็นไร เอาขึ้นแล้ว
ก็ชิลชิลดีค่ะ ชิลดีค่ะ ค่ะ
แม่แม่เที่ยวบอกว่าแม่ลืมวันเลย แม่บอกนับวันไม่รู้แล้ววันไหน
ใช่ เพราะว่าด้วยเวลามันก็แบบ คือเขาจะอยู่ข้างหลังเราอ่ะสิบห้าชั่วโมง
อืมค่ะ
ใช่ คือมันก็เลยจะยิ่งงง เหมือนแบบ เหมือนเราอ่ะผ่านปีใหม่ไปแล้วสิบห้าชั่วโมงอ่ะ ทางนู้นเพิ่งจะเคาน์ดาวน์อะไรเงี้ย มันก็จะแบบหลงหลงวันอะไรเงี้ย ไม่รู้วันไม่รู้คืนอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ แล้วก็ jet lag ด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย งงไปหมด
สนุกสนานแค่ไหน
ก็ชมชอบนะ คือจริงๆอ่ะ ชมมาชอบ แอล เอ อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเมืองที่มันชิลมากอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็แบบอากาศก็ดี แล้วก็บรรยากาศมันเป็น มันเป็นการพักผ่อนจริงๆอ่ะ เพราะว่ามันเหมือนมันเป็นเป็นเมืองที่แบบเหมือนเราไปแล้วเราทำตัวสบายๆ ไม่ต้องมีใครสนใจใครอะไรเงี้ย แล้วก็ส่วนตัวก็รู้สึกว่าไปแล้วไลฟ์สไตล์ก็ตรงกับเราด้วย เพราะว่ามีทั้งที่ออกกำลังกายอาหารสุขภาพอะไรเงี้ย คือแบบไปแล้วกลับมาแล้วไม่เจ๊งอะไรเงี้ย คือปีที่แล้วไปงานแต่งงานปูก็เลยติดใจ
อ่า
ปีนี้ก็เลย manifest ว่าจะต้องพาครอบครัวมาให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ที่โปรดของน้องๆล่ะคะ น้องๆชอบที่ไหน
ชมว่าก็คงเป็นดิสนีย์อะค่ะ
อืม
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับดิสนีย์ ระเบิดความมันขนาดไหน
ตื่นตาตื่นใจยังไงไหมคะ
ก็ตื่นตาตื่นใจค่ะ ก็มันก็เป็นดิสนีย์ที่มันเป็น original ด้วยเนาะ
ความหวาน
ไม่จริงๆ คือจะบอกว่า พอดีว่ามีน้องที่สนิทกันไปเที่ยวด้วยกันที่เป็นตามนั้นเลย
อ่ะเดี๋ยว
ต้องขอ ต้องขออภัยหลาย ๆ สำนักด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ
พอดีว่ามีน้องที่เอ่อก็เกลไม่ทำร้านลูก
เกลห้ามเปิดห้ามเปิดมันเลอะเดี๋ยวค่อยเล่นทำงานเสร็จก่อนค่อยเล่นทำงานเสร็จ
สู้ชีวิตมาก
มันเป็นนั่งแบบนี้เหรอมันเป็นไก่
อมรินทร์เนี่ยฉันจะประคองเธอไว้เอง
ห้ามเปิด
แม่มันอ่อนแรงนิดนึง
มันเลอะ
แม่มันอ่อนแรงนิดนึงระวังจะโดนเจ๊เกล
มันเลอะ ต้องไป
อ่ะเกลเล่นตรงนี้เฉยๆพอ อ่ะ
อ่ะแม่ย้อน
กลับไปที่คลิปใช่ไหมคะ
ค่ะความหวานกับคุณสามี
อ่ะ ก็คือพอดีว่า น้องที่สนิทกันแล้วก็เป็นคนทำคอนเทนต์ให้ชมอยู่แล้วก็ก็ไปด้วยกัน น้องก็เลยแบบเหมือนก็มีไอเดียมีอะไรเงี้ยเขาชวนเราทำอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง
เขินๆไหมคะ
ก็อาจจะรู้สึกว่าเออมันเกินวัยเป็นแต่ว่าก็ได้อยู่
ต้องมีซักซ้อมยังไงไหมแม่แบบว่าเข้าเข้าจังแบบจังหวะมันจะต้องได้อะไรเงี้ย
ค่ะ จังหวะก็ตามนั้นเลย ก็มีคอมบ้างอะไรบ้างเนี่ยค่ะแต่ก็คนก็ชอบดูเลยไม่ perfect ไงใช่ไหมอืมค่ะ
หรอคอมเมนต์ชมแบบว่าน่ารักเยอะมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พ่อน็อตเขินไหมครับที่ชมหรือว่าแบบก็ตามในคลิปเลย
ก็มีแบบ ก็อย่างที่เห็นแหละ ก็จะมีเหมือนเหมือนไม่เออไม่ไม่อยากทำแต่ก็อยากทำ
เออ
ไม่ได้มีการบังคับนะคะ
อะไรเงี้ย
เออ
เออ
ไม่ได้บังคับเนาะแม่
ใช่
เออ
ชวนก็มีแบบอะไรอะทำอะไรอะอะไรเงี้ยนิดหน่อย
เออแต่เทคเดียวผ่านถูกไหมคะ
มากกว่านั้นไม่ได้
เออ
ใช่ทุกอย่างคือเทคเดียวค่ะ
เทคเดียวหมดเลย คนคนก็ชื่นชมว่าความหวานก็ยังแบบ ยังหวานเต็มร้อย
นี่คือหวานเหรอเนี่ย
ใช่
น่ารัก
เหรอคะอ๋อโอเคค่ะค่ะ
ปกติพ่อน็อตมีมุมนี้เยอะไหมคะพี่ชม
<laughs> ไม่มีหรอกค่ะ ต้องชวน
ต้องชวน
ใช่ต้องชวน
อืม
เออค่ะ ก็เหมือนกับว่าเขาก็จะเป็นอีกโลกหนึ่งอะเนาะเออโลกเขาก็จะจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ว่าไม่เปิดรับไม่อะไรคือบางทีเขาเห็นเราทำอะไรสนุกสนุกเขาก็ ก็บางทีก็มีนึกสนุกบ้างเลย
งั้นก็แปลว่าทริปนี้ก็คือ fulfill กันทั้งครอบครัว
จริง ๆ ชมว่า
นี่นี่อยู่นี่
ต้องไปถามคุณน็อตนะไม่รู้ว่าแก เพราะว่าชมมาขายกับแกไว้หนักมาก
ค่ะ
เออ
เพราะว่าชมชอบไงเออชมชมชอบ
อืม
แอล เอ มากเลยอะก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแกชอบเพราะว่าจริง ๆ แกเป็นคนที่แบบว่าชอบชอบเดินชอบอะไรเงี้ย แต่ทีเนี้ยไลฟ์สไตล์ที่นู่นมันอาจจะเดินไม่ค่อยสะดวกอะไรเงี้ยแล้วส่วนมากต้องไปไหนมาไหนก็ต้องใช้รถอะไรเงี้ยแต่ก็จะบ่นว่าไม่ค่อยเดิน
อืม
ไม่ค่อยได้เดินอะไรเงี้ยแค่นั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าชมว่าเด็กก็ joy อืมค่ะ
พี่ชมกลับมาที่ไทยวันไหนนะคะ
จริง ๆ เดินทางออกจากที่นู่นวันที่สองค่ะ
อืม เรียกว่าหวุดหวิดได้ไหมคะ
ค่ะ
ปิด
คือที่แอลเอก็หวุดหวิด
ก็ค่อนข้างหวุดหวิดพอสมควรใช
พอพอเห็นข่าว่เป็นไงบ้างตกใจไหม
ก็ตกใจแต่ก็คือจริงๆอะชมอะเคยผ่านการเดินทางกับคุณน็อตที่เป็นลักษณะของการแบบ
อืม
เจอภัยพิบัติธรรมชาติอะไรเงี้ยมา
เออ
แล้วก็เอ่อนานแล้วล่ะเป็นสิบปีแล้วตั้งแต่ตอนยังไม่ได้แต่งงานกันก็คือตอนที่ภูเขาไฟระเบิด
อ่า
ในยุโรปตอนนั้น แล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดตามมาก็คือว่าพวกควันอะไรเงี้ยมันจะบล็อกทำให้เราไม่สามารถเดินทางออกได้ เพราะว่าเครื่องบินมันจะ
อืม
take off ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
แต่ครั้งครั้งรุนแรงขนาด
ค่ะ ใช่ใช่ก็ก็ก็ยังมีเพื่อนที่ยังไม่กลับกันอะไรเงี้ยก็แบบว่าเออก็มีเป็นห่วงกันเหมือนกันว่า เอ้ย กลับไหมอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
คือถึงแม้ว่ามันจะมาไม่ได้ถึงโซนที่เราอยู่กัน แต่ว่ามันก็มันหายใจไปอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็เดี๋ยวมันก็จะมีอะไรอีกอะเหมือนเพราะว่าข้าวยากหมากแพงนู่นนี่นั่นหาอะไรไม่สะดวกอะไรเงี้ยการเดินทางก็อาจจะแบบอืม
อา เรามีอุทานไหมคะ ห้าวันหลังจากที่เรามาปุ๊บ ทุกอย่างก็เริ่มเลย
ก็คือเหมือนเราค่อยๆซึมซับข่าวอะเพราะว่าเหมือนตอนแรกก็จะแบบเหมือนมีคนส่งมาให้อุ้ยดีนะเนี่ยออกมาแล้วดีนะเนี่ยออกมาแล้วแล้วพอเราเราก็แบบเหมือนเราค่อยๆซึมซับว่ามันเลวร้ายขนาดไหนอะไรเงี้ยคือ
อืม อืม อืม
ตอนแรกก็เห็นก็ไม่ได้คิดว่าเออจะหนักมากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเห็นข่าวขึ้นเห็นคลิปเห็นอะไรเงี้ยเรื่อยๆก็จะแบบ ก็โอ้มันหนักเหมือนกันอะไรเงี้ยก็มีไลน์ไปหาคนที่เรารู้จักที่อยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยว่าบ้านช่องเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ในช่วงที่เราไปตอนนั้นบรรยากาศเมืองเขาเป็นยังไงบ้างนะตอนนั้น
มันสวยงามสมบูรณ์ไหมคะ
อ่าเออยังสวยงาม
หรือว่ายังไง?
ก็ปกติค่ะ
ลม
ปกติเออก็ปีใหม่อะเนาะอืมค่ะ
อืม เออ
อืมปกติ
แล้วมีความอยากส่งความห่วงใยกับเพื่อนที่ร่วมวงการที่อยู่ที่นั่น แล้วก็เพื่อน ๆยังไงบ้างคะ?
ได้รับผลกระทบ
ก็เออ มันก็ใจหายแหละจริงๆชมว่าเวลาเราเห็นภาพอะไรเงี้ยแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งแบบคนที่แบบเหมือนเขาสูญเสียบ้านสูญเสียอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆชมก็ติดตามหลายๆคนอะไรเงี้ยที่เขาก็เล่าแบบตอนบรรยากาศตอนที่แบบเหมือนต้องตัดสินใจแล้วก็อพยพมาเพราะว่ามันเหมือนทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากแล้วพอเขารู้ว่าเขาต้องออกอ่ะเหมือนแบบสิ่งแรกที่จะพูดเหมือนกันแทบทุกคลิปเลยนะคือต้องหยิบอะไรออกมาแล้วก็สุดท้ายก็คือว่ามันสอนเราว่าจริงๆมันไม่มีอะไรสำคัญเท่าเท่าชีวิตเราอ่ะก็คือเอาตัวเองเนี่ยแหละออกมาพอต้องนึกจริงๆว่าเอ้ยมันต้องหยิบอะไรมามันก็จริงๆมันไม่มีอะไรมีค่าไปกว่าแบบชีวิตเราแล้วก็แล้วก็คนที่เรารักแบบอะไรอย่างเงี้ยอืมก็อืมค่ะ
อา อืม อืม อืมขอถาม ขอถามเรื่องพี่ปูค่ะ ได้มีการถามไถ่พี่ปูยังไงบ้าง พี่ ปู ไปรยา
จริงๆยังไม่มีโอกาสได้ได้ได้คุยกันเลยคือคุยกันคุยกันตอนกลับมาเนี่ยแต่ว่าหลังจากอันเนี้ยยังยังแต่คิดว่านางน่าจะน่าน่าจะโอเคนะคะเพราะว่าเอ่อไม่รู้นะเดาว่าว่าเพราะว่าโซนที่ชมที่เออที่ที่ที่ชมอยู่กันอะไรเงี้ยก็เออ
อืม อันนี้ก็ส่งความเป็นห่วงนะพี่ชมเนาะ
จ้ะใช่
อ่า อีกหนึ่งประเด็นโพสต์ก่อนหน้านี้ที่เป็นกระแส
พี่หวานค่ะ พักค่ะ
อ๋อค่ะ
หลายคนบอกตีความไปต่างๆนานา
หลายคนตกใจ
ค่ะ
อ่ะช่วยเคลียร์หน่อยฮะพี่ชม
ว่าพี่ แม่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นจริงๆมันคืออะไร
ก็เฉลยไปแล้วเนี่ยไม่มีก็ไม่มีอะไรค่ะค่ะ
เออ หลายคนตกใจ
ตกใจกับกระแสที่คนตกใจไหมคะ
อ่า
ได้ค่ะน้องเล่นก่อนได้เลยค่ะเออตกใจกับกระแสของคนไหม
กระแสที่คนตกใจไหม อืม
ก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่อ่ะค่ะไม่เท่า เอาจริงๆคนที่จะมาทักชมจริงๆอาจจะน้อย
อืม
คนที่จะกล้า ดี เอ็ม มาถามชมอะไรเงี้ย
<laughs>
ก็มีไม่กี่คนอะไรเงี้ยค่ะก็แบบ
ค่ะ แปลว่าไฟฝั่งนั้นใช่ไหมคะที่ทักไปถาม
โดนไหมคะโดนไหมคะ ดี เอ็ม แตกไหมคะ
เพื่อนมากกว่า
เออ
อืม
ค่ะก็ก็มันรู้อยู่แล้วอะว่ามันเป็น reaction ที่มันก็อาจจะอาจจะคาดหวังได้แต่ว่าถ้าคนรุ่นรุ่นเดียวกันที่แบบเหมือนติดตามกันมานานก็จะรู้สไตล์รู้นิสัยอยู่แล้วอะไรเงี้ยว่า
เหรอ ว่าอย่างนี้มีมาแน
น่าจะน่าจะขายของอะไรเงี้ยเขาก็จะดูออกอะไรเงี้ยแต่ว่าเออบางทีก็บางคนที่เขาอาจจะเพิ่งมาติดตามเราทีหลังหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าเราเป็นสไตล์ไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าปกติถ้าทะเลาะทะเลาะกับใครหรือว่าถ้าจะไล่ใครออกหรือว่า
่
ถ้าจะให้ใครออกไปจากชีวิตอะไรเงี้ยก็คงไม่ได้มันมานั่งบอกอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบเขาจะออกไปจากชีวิตเราแบบไม่รู้ตัว
อืม คนก็จับโยงว่า เอ๊ะ ไม่มีมี contact พี่หวานเจี๊ยบอยู่บน bio นั่นนู่นนี่
ไม่เคยขึ้นอยู่แล้ว
ก็ไม่เคยขึ้นอยู่แล้วด้วย
ใช่ใช่คือคือชมก็เป็นอยู่วงการมาตั้งแต่รุ่นก่อนมีโซเชียลมีเดียมีอะไรพวกเนี้ยค่ะก็คือถ้าคนที่จะติดต่องานเราเราก็เป็นแบบโอ
อืม
s คูลเนาะเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าเออต้องไปที่ใครไปหาใครอะไรเงี้ยก็เลยไม่เคยได้ขึ้นไบโออยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
ค่ะ
และคิดเห็นยังไงคะกับการตลาดแบบนี้ยังได้ยังใช้ได้อยู่
<laughs> ก็ต้องบอกว่ายินดีกับคุณลูกค้าด้วย ยินดีกับเอเจนซี่ด้วย เพราะว่าคลิปเฉลยก็เป็นล้านวิวเหมือนกัน
อืม ว้าว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังได้อีกเลย
ฮ
จะมาอีกไหมฮะคอนเทนต์แบบนี้
เอ่อชมว่าบ่อยๆก็อาจจะไม่ไม่เฮียนแต่ว่าเอาจริง
เออ
ๆ ก็ คือจริง ๆเขาลูกค้าทางซัมซุงก็ก็ถามชมเหมือนกันว่าชมโอเคโอเคไหมเพราะแล้วจะบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ มันไม่ได้มีชมคนเดียวนะ จริงๆเอ่อดาราแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์คนอื่น ๆ
อ่า
ที่ โพสต์ในทำนองเนี้ยเหมือนกันในวันเดียวกัน
เออแต่คนไม่ได้สนใจ
แต่ไม่มีใครสนใจเลย
เหมือนเรา
เออ
เราแทงแทง
เออไม่ได้มีไม่ได้โดนเพ่งเล็งอะไรเงี้ยแต่ว่าจริง ๆถ้าไปไปไปดูจริง
อ่า
ๆ คืออินฟลูท่านอื่นที่ ที่หรือหรือแม้แต่ดาราท่านอื่น ๆ ที่แบบ เออ เป็นซัมซุงด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็โพสต์อะไรทำนองเนี้ยเหมือนกันค่ะ
เหมือนมันพอบอกกับพี่เจี๊ยบก่อนจะไปอยู่แบบต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างงี้มันเลยเข้าแก๊ปเลยใช่ไหมคะ
แบบหนีเที่ยวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ
เออขำๆไปเนาะแม่
อืม อีกเรื่องหนึ่งค่ะความแพรวพราวของน้องเกลค่ะ ที่ชีพี่ PROXIE คนนี้น่าจะหล่อนะคะอะไรเงี้ยเอ
เออ
อ ยังไงคะ
ชี ชีเสิร์ฟเหรอชีเสิร์ฟ
พี่เสิร์ฟ
อ่า ก็ตามนั้นเลย
มีอะไรคอมเมนต์ไหมคะแบบอุ้ยน้อง
<laughs>
เฉียบคมมองขาด
ค่ะ เราเกิดมาเป็นผู้เลือกนะลูกเนาะ เออ
คนคน เอฟ ซี บอกว่าชอบแนวตี๋
ว่า เล่าให้เขาฟังหน่อย
เออ
ชอบแนวตี๋อะไรเงี้ยค่ะแม่ชม
ค่ะ ค่ะ
สไตล์นั้นไหมคะหรือว่าแบบในบ้านเจอป๊าป๊าเป็นแนวตี๋ก็เลยชินกับ
อืมก็เลย
ไม่หรอกแต่จริงๆเอาจริงๆนะชมว่า
แนวตี๋
เด็กอะเขาจะสัมผัส energy
อ่า
อ่า ถ้าเขาเจอ energy ที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ย อย่างสสังเกตเขาจะชอบคนใจดี คนที่แบบว่ามีลักษณะแบบเหมือนอบอุ่นแบบอะไรเงี้ยเขาก็จะเขาก็จะเขาก็จะเรียกว่าอะไรลีนหาแบบลักษณะแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วพี่เขาก็น่าเขาก็น่ารักอบอุ่นไงดูเป็นแบบ
อืม อืม
ไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แม่เกลบอกเป็นความลับ
เออ เป็นความลับอะไรคะ
เขารู้หมดแล้วเกลรู้หมดแล้ว
เรื่องอะไรความลับเรื่องอะไร
ความลับเลย
ความลับอะไร
ตีอะ
อ๋อ
เพราะที่ผ่านมาเจอคนใจดีเจอนี้บ่อยๆถูกไหมคะ
ใช่ก็ก็คง เออก็คงชอบคน nice คนใจดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
ไม่ได้ดูคนที่หน้าตาแน่นอน
เหนื่อยลังเล
อันนี้ไม่แน่ใจอันนี้ไม่แน่ใจเออแต่ว่าเขาก็มีโอกาสเจอคนหล่อเยอะไง
ไม่แน่ใจ อ่า
เออค่ะค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
เกลพี่พี่จะไปแล้วยืนยืน
สวัสดีก่อนเร็วเกลสวัสดีก่อนเร็ว
อ่า
เอายืนก่อนลูก
ว่าสวัสดีวันเด็กไหมคะ
วันเด็ก
เอ
เ
สวัสดีวันเด็กค่ะ
อ
ออ
สวัสดีวันเด็ก
พูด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 ด้วย พูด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 ดัง
อันไหนคะ อ่ะ เกล
สวัสดีวันเด็กหน่อยค่ะ เออ
ไม่ได้ยินเลยพี่พี่ไม่ได้ยินเลยทางนี้ค่ะ
เสียงเรือมาพอดีเดียวเกียวดังๆแบบ พูด
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะวันเด็ก
สวัสดีค่ะวันเด็ก